สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พบกับช่องยายม้วนคนเดิมอีกแล้วจ้าพ่อกับยายม้วนคือเก่าแล้วจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายม้วนจะพาพ่อแม่พี่น้องไปเฮ็ดขนมฝักบัวจ้าพี่น้อง ขนมฝักบัวยายม้วนเคยเฮ็ดละครั้งหนึ่งนะคะเฮ็ดครั้งก่อนยายม้วนเฮ็ดขนมฝักบัวสูตรกรอบจ้าพี่น้อง มามื้อนี้นะคะยายม้วนจะพาพ่อแม่พี่น้องไปเฮ็ดขนมฝักบัว สูตร นมจ้าพี่น้อง ไปเบิ่งองค์ประกอบนะคะว่าองค์ประกอบของเฮาส่วนผสมของเฮามีอหย่างแน่จ้าพี่น้อง ตามมาเลยค่ะ องค์ประกอบก็มีแป้งสาลีจ้าพี่น้องนำด้วยแป้งสาลีนะคะ แล้วก็แป้งข้าวเหนียวจ้าพี่น้อง แป้งข้าวเหนียวถ้วยน้อยนะคะ แป้งสาลีถ้วยใหญ่จ้า แล้วก็แป้งข้าวเจ้าจ้าพี่น้อง ผสมสามแป้งนะคะ เดี๋ยวยายม้วนก็จะใส่เกลือจ้าพี่น้องใส่เกลือลงไปอีก ช้อนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวก็จะคนแป้งทั้งสามส่วนให้เข้ากันจ้าพี่น้องจ้า ยายม้วนจะใส่น้ำใบเตยเป็นน้ำกระสายนะคะ พี่น้องแล้วก็จะ เดี๋ยวยายม้วนขอเติมน้ำตาลก่อนจ้า ยายม้วนจะใส่น้ำตาลประมาณ ครึ่งกิโลจ้าพี่น้อง ใส่น้ำตาลครึ่งกิโลนะคะเดี๋ยวจะคลุกเข้าเข้ากับแป้งจ้าให้เข้ากันนะคะ ให้แป้งแล้วก็น้ำตาลเข้ากันนะคะ ทั้งหมดจ้าพี่น้องจ้า แป้งของยายม้วนก็เข้ากันดีเรียบร้อยแล้วจ้านะคะ เดี๋ยวยายม้วนจะนำน้ำใบเตยนะคะ พี่น้องใส่ทีละนิดจ้าพี่น้องแล้วก็ค่อยคน คนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเขาจะได้ได้ที่จ้าพี่น้อง ยายม้วนก็ได้เตรียมเนื้อกล้วยจ้ะพี่น้องเนื้อกล้วยหอมนะคะ ไว้เรียบร้อยนะคะยายม้วนจะเฮ็ดใส่กล้วยจ้ะพี่น้อง รอบนี้จะเฮ็ด ใส่กล้วยหอมนะคะ นำด้วยแป้งสาลี แป้งสาลีจะทำให้ขนมฝักบัวของเฮานุ่มจ้ะพี่น้อง แล้วก็กล้วยก็จะเฮ็ดให้เขาพองโตดีนะคะเซตโตได้ดี ขั้นตอนนี้ยายม้วนขอนวดแป้งไปก่อนนะคะพี่น้อง ถ้านวดแป้งบ่ได้ตอนนี้ก็คือ จะเฮ็ดให้ขนมเฮาบ่พองนะคะ ขนมเฮาจะบ่พองโตจ้ะพี่น้องเวลาทอดนะคะ เดี๋ยวยายม้วนขอ นวดแป้งก่อนนะคะ สวยเลย สวยเลยพี่น้อง สวยเลยค่ะ สวยมากๆเลย สูตรนุ่มสูตรนุ่ม สูตรนี้นุ่มจ้ะพี่น้อง นุ่มมากๆเลย ปิดไป ขนมฝักบัวมื้อนี้พี่น้องจ๋าสูตรนุ่มนะคะ สามารถเก็บได้ข้ามคืนหรือสองมื้อนะคะสามมื้อ นะคะ พี่น้อง นุ่มเลยค่ะ นะคะ นุ่มจ้ะพี่น้องแซ่บนะคะ ความนุ่มจ้ะพี่น้องนะคะ เก็บความขึ้น บ่แข็งแค่พี่น้อง สูตรนี้นุ่มนะคะ ลองเฮ็ด กินเบิ่งนะคะ เพื่อนๆค่ะ ลองเอาสูตรยายม้วนไปเฮ็ดเบิ่งนะคะ นุ่มกรอบนอกจ้ะพี่น้องกรอบนอก แต่ว่านุ่มนะคะ หากชอบใจคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ พี่น้องกดติดตามนะคะ กดกระดิ่งเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องยายม้วนคนเดิมจ้า ช่องยายม้วนก็ มีให้เบิ่งหลายเคล็ดลับนะคะ พี่น้องพากินพาเที่ยวนะคะพาทำ นะคะ ทุกอันทุกอย่าง เชิญแวะชมได้จ้าที่ช่องยายม้วนคนเดิมนะคะ ยายม้วนก็จะขอตัวไปเพียงซ้ำนี้จ้าสำหรับคลิปนี้คลิปหน้าพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ